ไอ้โรคจิตมึงออกไปเบาๆอะไรกูบอกให้มึงออกไปไง เดี๋ยวกูจะกรีดให้คนมาช่วยจริงๆนะอ้าวออกไป เฮ้ย ชูยออกไป มึงใครอ่ะ ออกไป มึงมีอารมณ์เหรอมาดูคนขี้คนเยี่ยวอ่ะเอ้ยบอกให้ออกไป ออกไปอีออกไป ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นกูจะเรียกให้คนช่วยนะ กูจะกรีดร้องดังๆเลย ออกไปอีอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะกลัว อุ้ยไอ้โรคจิตมึงออกไปเบาๆอะไรกูบอกให้มึงออกไปไง เดี๋ยวกูจะกรีดให้คนมาช่วยจริงๆนะอ้าวออกไปอุ๊ยอ้าวอ้าวออกไป ช่วย ช่วยด้วยค่ะพี่โรคจิตค่ะพี่เฮ้ยพี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันแอบดูหนูนานแล้วค่ะพี่
ใครวะ น้องคุยกับตำรวจหน่อยพี่โทรแจ้งแล้ว
เอ้ยผมเข้าห้องน้ำที
พี่
อยู่ไหนเนี่ยมึงบ้าไหมเนี่ยนี่ห้องน้ำผู้หญิง
กดยังไงอะพี่คะกดยังไงอะคะพี่แต่หนูช่วยล็อกมันนี่
ฮัลโหลครับ
เอ้ย
ครับ
เอ้ย
ตอนลาดหลุมแก้ว
เอ้ยผมเข้าห้องน้ำ
ได้ไหม
ครับพี่
ที
คะ
ครับรีบมาเลย ครับ
อุ้ย
ครับ
กลัวมาก
มึงเข้ามาทำไม
มันมา มันมาแอบมุดแอบดูหนูนานแล้วค่ะพี่ หนูไม่รู้จะทำไง
กูเข้ามากูเจอมึงเนี่ย
ใช่
มึงบ้าปะเนี่ย น้องอยู่คนเดียวเนี่ย
แอบแอบดูเหมือนแบบโรคจิตมากอะพี่แล้วก็ปีนมาข้างบนนะคะห้องน้ำอะ
ทีนี้มึงเข้าคุกยาวบอกเลย
พี่เรียกตำรวจยังคะพี่
เรียกแล้วครับตำรวจกำลังมา
บาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ครับไม่ครับ
โอ๊ยแป๊บแป๊บนึงนะคะได้ยิน
อยู่นิ่งๆ
ได้ยินเสียงอะไรอะ?